เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาตัดหญ้าให้เชอรี่นะครับผม ไปดูกันนะครับ นี่นะครับผม นี่คือป่าหญ้าที่เขา เจ้าของเขาให้เชอรี่นะครับผม ของวัวเขา ให้มาตัดนะครับ คือหญ้ามันมีอายุมากมันมีอายุมันแก่มากนะครับ เขาก็เลยให้ช้างมาตัดออกให้รัดใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับผมเจ้าของแปลงหญ้านะครับผม ตรงนี้เอาไว้ให้วัวเขานิดนึงหญ้าอ่อนตรงนี้ ให้เลยครับผมหญ้าแก่ อันนี้อ้อยที่เขาตัดไปแล้วนะครับผมตออ้อย เราก็จะมาตัดเอาตรงนี้นะครับแปลงหญ้าแปลงนี้ เราตัดไปก่อนหน้านี้แล้วบ้าง นะครับผม มาตัดเมื่อวานตรงนี้ เจอรังผึ้งนะครับผม รังผึ้ง รังผึ้งรังผึ้ง <laughs> ยังไม่กล้ายังไม่แตะต้องเลยนะครับ จะผึ้งแตกรัง <laughs> อันนี้นะครับผม ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสี่ห้ากองนะครับ เราก็จะไปแบกไปขึ้นรถนะครับ กินวันละสดๆนะครับวันละนิด ตัดแล้วก็ให้กินค่ำคืนนี้ สดๆไม่เอาไปไว้นานเดี๋ยวเหี่ยวแห้ง ไว้นานไม่ได้เดี๋ยวแห้ง ไป นี่คืนนี้ สวัสดีครับ สิ้นแล้วกลับบ้านได้ พอแล้วสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่ ถึงที่เรียบร้อย ลงแล้วครับผม อ่ะ กินสบายใจ เสบียงตุนไว้ นะครับผม ตุนเสบียงไว้ ยืนกิน action มากเลยนะครับผม ยืนกินแบบ action action <laughs> โอเคครับผม หลังจากไป ตัดหญ้ามานะครับผม ก็จะพานางออกเดินนะครับ ไป ดูสวนแปลงหญ้านะครับ ตักบนแล้วบน บนสูง ไปดูสวนแปลงหญ้าทางนู้น ได้เดินออกกำลังไปด้วยนะครับ ออกจากที่ เอาเล่นน้ำก่อนค่อยไป เอามันสดชื่นก่อน โอ้ อีกอีก อีก บน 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 โว้ย ออกเดินทางได้นะครับผม ไปสำรวจแปลงหญ้า ทางนู้น ไป ไวมาก ไวมาก ไป ไปสวนหญ้ากันสำรวจแปลงหญ้ากัน ว่าไปถึงไหนแล้วบนชูงวงเลยสูง สูง บนชูงวงมา สูง ไหนงวง งวงอยู่ไหน อืม มุมสูงนะครับ ไป มาแล้วครับผมถึงแล้วครับ แปลงหญ้าเชอรี่นะครับ มาถึงแปลงหญ้าแล้ว อ่ะ ถอย กินดีๆว่ากินคำยาง กินยางจะไหน มาแล้วนะครับผม ถึงแล้วแปลงหญ้า ก็ให้นางกินก่อนนะครับ ต้นอ้อยต้น นี่ครับแปลงหญ้าของ แม่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านเมตตา ให้พันหญ้าให้ ค่า คะแนนทำนู่นทำนี่ทุกอย่างนะครับผม อยากขึ้นอย่างไวเลยครับผม น่าจะได้กินแล้วนี่เออ หลังปีใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราให้ต้นสูงแล้วใบเหลืองๆตรงนี้นะครับ ก็จะได้ กินหญ้าแปลงนี้โอ้สวยงามเลยนะครับผม สวยงามมากเลยฝั่งนี้อ้อยครับผมฝั่งนี้อ้อย อ้อยนี่ยังขึ้นช้าครับอ้อยขึ้นช้า อ้อยขึ้นช้า กิน <laughs> หญ้าไปสองครั้งอ้อยยังไม่ได้กินเลยไง หญ้าได้ไวนะครับผม นู่นไปทางนู้นนะครับผมตรงที่เอาขี้ช้างทิ้งไว้ก่อน คนละอย่างกันเลยนะครับผมหญ้างาม สวยงามเลยนะครับ บริเวณนั้น จะไปไหนเฉลีเอ้ยอีกเรื่องเดินออกเดินไปทั่วเลยจะไม่มีสถานีจอดถอย รถมา เบนถอย เดินจังเลยเชลี มาสำรวจ แปลงหญ้า นะครับแม่แม่ มาโอ้ยเธอได้เดิน อย่างเดียว ไป นั่น เด็ดกินจะปลายเอา มานี่มาเออมานี่มาไปกินไอ้นั่นมา ไปกิน ผักขม โอ้ย กินผักขมบ่จะอยู่ คนงามมาตรวจ แปลงหญ้าใกล้จะได้กินแล้วแปลงหญ้าเรา รออีกสักนิด ปีใหม่หลังปีใหม่ได้กินแล้ว ปล่อยไว้นานไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็จะ กินไม่ทัน <laughs> คือแก่ทิ้งหมดเสีย ให้กิน พอประมาณนะครับ ใบข่อยนะครับใบข่อยกินเลยกัดเอาเลยเห็น ใบข่อย กัดเอาเลย อืมใบข่อยใบข่อยกัดเลยกัดเลยกินเลย ใบข่อยใบข่อยกินเลยกินเลย กินเลยกินเลย บน กินเยอะๆเลย กินเร็วกินเร็วไปคอยเร็ว บน เอาเร็ว เฮ้ย หมาหมาหมาน่ากลัว น่ากลัวจังเลยหมา อาปากบน เช็คฟันหน่อยสิฟันฟัน ไหนฟันฟันอยู่ไหนฟัน ฮะ ฟันอยู่ไหนฟัน อ้าเห็นฟันหน่อยสิ ไหนฟัน ฟันอยู่ไหน อ้ามเห็นฟันอ่ะ <laughs> ไม่ ทำไมไม่ให้เห็นฟันวะ ฮะ เออจะกินกล้องเข้าไปแล้วนี่ อ้าอ้าอ้า อ่าน ยกอีก อ้าอ้าไหมอ้าไหมสิฟันด้วย อ้าปากดูฟันด้วย โอ้ยหนอมันไม่ให้เห็นฝักฟันเออเอ้ยหล่นใส่จอ เอา เอา กินอย่างเดียวฟันอยู่ไหนฟันเธอ อ้าหน่อยสิ ตรวจสุขภาพฟันหน่อยสิ โอ้ยไม่เจออะไร ไม่เจออะไร
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ